เรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ ลองไปไพ่ทำนายดูสิว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ย มันสามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ ใครที่กำลังรอการติดต่อจากคนรักอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะแบบว่าต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างไม่ได้คุยกันเลยนะคะ เราลองไปไพ่ทำนายกันดูสิว่าเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันไหม มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกัน หรือว่ามีโอกาสบ้างไหมที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะตรงนี้นะคะ มองว่ามันมีไพ่ของการกลับมาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ไพ่สองถ้วยนะคะ กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ กลับมาเป็นคนรักกันอีกครั้งนะคะ มองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ถึงแม้ว่าจะต่างคนต่างเงียบไปก็ตามเหอะ <laughs> คือตัวเขาเองเนี่ย ก็ยังคิดถึงเราอยู่นะ เขายังคิดถึงเราอยู่นะ แล้วคือคนที่มีค่าสำหรับเขาอะ เราคือคนที่มีค่าสำหรับเขา แล้วก็คือเขาเองรักเรานะ รักเรามากๆ แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิต อยู่กับเรานะคะ เราเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ คือเหมือนว่าเรากับเขาเนี่ยเกิดมาแบบเพื่อเป็นคู่กันจริงๆนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมา นั่นแสดงว่าคนรักของคุณกับคุณเนี่ยคือคู่กันนะคะ ตัดกันไม่ขาดง่ายๆนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย ยืนยาวและยาวนานนะคะ กับคนนี้นะคะ เราก็จงมั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นได้เลยว่ายังไงนะคะ เรากับเขาเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกัน จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะ ปล่อยให้ต่างคนต่างได้ทบทวนตัวเองก่อนนะคะ ถ้าแบบว่าต่างคนต่างใจเย็นแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสนะคะ ที่เขาเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายทักมาง้อเราก่อนก็ได้นะคะ เพราะเขาเองเนี่ยก็ดูรักเรามาก แล้วก็ คือ เขาแคร์เรามากนะคะ คนคนนี้เขารักเรามาก แคร์เรามาก แล้วก็เขาดูเป็นห่วงเป็นใยเรามากๆนะคะ คือเขาเป็นคนที่มีความใส่ใจนะ ใส่ใจทุกรายละเอียด เพราะฉะนั้นการห่างกันครั้งนี้ หรือว่าการที่เรากับเขาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกันเนี่ย เขาเองคิดถึงเรานะคะ เขาคิดถึงเรา เขาเป็นห่วงเรานะคะ ห่วงว่าเราจะเป็นยังไงนะคะ การที่ไม่มีเขาเนี่ย เราจะอยู่ได้หรือเปล่า เรากินอะไรแล้วหรือยังนะคะ ในแต่ละวันเราทำอะไรบ้างนะคะ คือเขาเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของเรานะคะ แต่ที่เขายังเงียบอยู่เนี่ย เขาเองก็อยากที่จะ ให้เวลาเราเหมือนกันนะคะ เพราะเขาเองก็ไม่อยากที่จะทำให้เราเนี่ยหงุดหงิดนะคะ ไม่อยากที่จะ ทำให้เรารู้สึกว่า คือเขาไม่อยากเป็นคนที่เข้ามาวุ่นวายนะคะคือ เขารู้แหละค่ะว่าอารมณ์ตอนนี้เราเป็นยังไงเขาก็ไม่อยากที่จะมา วุ่นวายยุ่งวุ่นวายกับเราในตอนนี้นะคะเพราะว่ามันเหมือนจะยิ่งทำให้เราโกรธเขาหนักกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเขาอาจจะรอจังหวะอยู่นะคะคือเขาก็ให้เวลาเราก่อนแหละนะคะให้เราแบบได้ใจเย็นๆหรือว่าให้ตัวเขาเองเนี่ยได้ใจเย็นๆก่อนนะคะแล้วเขาเองเนี่ยจะเป็นคนติดต่อกลับมาเองนะคะ เขาจะกลับมาเคลียร์เองเขาจะกลับมา พูดคุยกับเราก่อนเองนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ย จะได้กลับมาคืนดีกันแน่นอนนะคะจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันจะได้พูดคุยกันดีขึ้นเอาง่ายๆนะคะความสัมพันธ์เนี่ย มันยังไปกันได้นะคะแล้วก็ไปกันรอดด้วยนะคะเพราะว่ากับคนนี้คือเนื้อคู่ของเรานะคะเขาคือคู่แท้ของเรานะคะมีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวนะคะในอนาคตกับคนนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบมาเจอคลิปนี้นี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณนะคะใครที่รอการติดต่อจากคนรักนะคะคนที่เงียบหายกันไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมานะคะใจเย็นๆนะคะในช่วงนี้นะก็ให้เวลาเขาก่อนนะคะเขาเนี่ย ยังเห็นเราเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่ปล่อยเราไปง่ายๆแน่นอนนะคะเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาเคลียร์นะคะกลับมาคุยกับเราแน่นอนนะคะคือเขาเองก็รอให้เราใจเย็นด้วยนะคะเขาถึงจะมาเคลียร์นะคะมันจะได้ไม่มีปัญหากันนะคะเวลาคุยกันเนี่ย มันจะได้แบบ คุยกันได้เข้าใจขึ้นนะคะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น รอหน่อยนะคะเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาขอเคลียร์ใจหรือว่าขอคืนดีแน่นอนนะคะ